สวัสดีครับท่านผู้ชม ข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันระหว่างฮามาสกับอิสราเอลกำลังจะเกิดปัญหาขึ้น ตามที่มีแนวโน้มครับว่าการเจรจาระยะที่ 2 จะยังไม่เกิดขึ้น โดยในระหว่างเยือนสหรัฐอเมริกาของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู ทรัมป์เคยกล่าวไว้ครับว่า เขาไม่รับประกันว่าสงครามในกาซาจะสงบ แถมยังเผยแผนยึดฉนวนกาซาขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกไปด้านอิสราเอลก็เลื่อนการเจรจาที่กาตาร์ออกไป ทั้งๆที่การประชุมเจรจาหยุดยิงระยะที่ 2 ตามข้อตกลงต้องเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ทว่าขณะนี้ก็ยังไม่เกิดการเจรจาเกิดขึ้นครับ ล่าสุดกลุ่มฮามาสโดยฮุดไฮฟาคาลุดโฆษกของกองกำลังอันกัสซัมหรือที่รู้จักกันในชื่ออาบูโอเบดาได้กล่าวหาว่าอิสราเอลไม่ได้ปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงหยุดยิงฉบับปัจจุบันในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมา อาบูโอเบดาอ้างว่าอิสราเอลได้ล่าช้าในการส่งตัวชาวกาซาที่พลัดถิ่นกลับไปยังภาคเหนือของฉนวนกาซาและเปิดฉากยิงพวกเขา อีกทั้งยังขัดขวางการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซาด้วย กลุ่มก่อการร้ายเรียกร้องค่าชดเชยย้อนหลังสำหรับการที่อิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมิฉะนั้นจะไม่ปล่อยตัวประกันในวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ จนกว่าจะมีการประกาศเพิ่มเติม โดยเหลือตัวประกันอีก 73 คนครับ ที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ ซึ่งการเปิดฉากยิงชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานั้นกองกำลัง IDF ได้กล่าวว่ากลุ่มชาวปาเลสไตน์หลายสิบคนกำลังเข้าใกล้ชายแดนในพื้นที่ฉนวนกาซาทางตอนเหนือใกล้ชุมชนนาฮันออสเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่อิสราเอลเตือนว่าจะไม่ยอมให้ชาวปาเลสไตน์เข้าใกล้กองกำลังทหารที่กำลังถอนตัวเข้าไปในเขตกันชนหรือ buffer zone ตามแนวชายแดน รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลคลาสได้กล่าวว่านโยบายการป้องกันประเทศของอิสราเอลกับฉนวนกาซานั้นชัดเจน นั่นคือใครก็ตามที่เข้าไปในเขตกันชนจะต้องเสี่ยงชีวิต ด้านมามูส บาซาร์โฆษกหน่วยงานป้องกันพลเรือนของฮามาสในฉนวนกาซากล่าวว่ามีผู้เสียชีวิต 3 รายและได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายอันเป็นผลจากกองกำลังยึดครองของอิสราเอลเปิดฉากยิงพลเรือนในพื้นที่ทางตะวันออกของฉนวนกาซาการเลื่อนการเปิดตัวประกันทำให้กองกำลัง IDF ได้ประกาศยกเลิกวันลาพักร้อนของทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการในกาซาทั้งหมดพร้อมทั้งสั่งให้ทหารเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดในการทำสงครามในฉนวนกาซาอีกครั้ง ด้านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติอิตามาเบนกวีเรียกร้องให้อิสราเอลกลับมาดำเนินการปราบปรามกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาอีกครั้ง เขาลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการหยุดยิง อิสราเอลควรดำเนินการโจมตีฉนวนกาซาอย่างหนักทั้งจากทางอากาศและทางบก ควบคู่ไปกับการยุติความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปยังฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งรวมถึงไฟฟ้า เชื้อเพลิง และน้ำ และรวมถึงการทิ้งระเบิดใส่ข้าวของความช่วยเหลือที่อยู่ในมือกลุ่มฮามาสแล้ว ด้านโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา กล่าวว่าจะเกิดสงครามครั้งใหม่แน่ หากฮามาสไม่ปล่อยตัวประกัน โดยกล่าวครับว่าข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาควรถูกยกเลิก หากตัวประกันทั้งหมดยังไม่ได้รับการปล่อยตัว ภายในเวลาเที่ยงวันของวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ทรัมป์ผู้เคยกล่าวว่าจะยึดกาซาโดยให้ชาวปาเลสไตน์อพยพไปอยู่ที่จอร์แดนและอียิปต์กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ห้องโอวัลออฟฟิศว่า เขาอาจจะระงับความช่วยเหลือแก่จอร์แดนและอียิปต์หากพวกเขาไม่รับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ รายงานของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่อ้างอิงถึงองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรระบุว่าการตัดสินใจล่าสุดของรัฐบาลทรัมป์ในการระงับความช่วยเหลือ USAID ได้สร้างผลกระทบร้ายแรงต่อจอร์แดนแล้ว โดยมีเจ้าหน้าที่ UN ในจอร์แดนตกงานราว 35,000 คน โดยรวมถึงชาวจอร์แดนและชาวอเมริกันที่ทำงานในโครงการต่างๆ ที่ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งงบประมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งมาจากสหรัฐ การระงับความช่วยเหลือส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการดำเนินงานในจอร์แดน และหากสหรัฐอเมริการะงับเงินความช่วยเหลือทั้งหมดในจอร์แดนและอียิปต์พวกเขาจะขาดเงินทุน ส่งผลกระทบต่อโครงการต่างๆ ที่ครอบคลุมถึงอาหาร น้ำ ไฟฟ้า ยารักษาโรค และการบริการทางการแพทย์ รวมถึงการคุมกำเนิด อย่างไรก็ตาม สงครามในกาซามีแนวโน้มจะเกิดขึ้น เมื่ออิสราเอลได้สั่งถอนตัวคณะผู้แทนอิสราเอลที่โดฮาเดินทางกลับอิสราเอลแล้ว หลังจากไม่ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเจรจาข้อตกลงหยุดยิงในกาซาระยะที่ 2 คณะรัฐมนตรีอิสราเอลจะประชุมกันในเย็นวันนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ